เสียว ร้านอะไรอ่ะ
สองฝั่งคลอง
โอ้โห
กับข้าวดีดี
รีสอร์ท รถอะไร รีสอร์ท สองฝั่งคลอง รีสอร์ทแอนด์คลอง โอ้โห นะครับวันนี้นะเรามีเมนูมานำเสนอกันครับผมเมนูแรกนะครับเป็นข้าวโพดชุบแป้งทอดนะฮะน่ากินมากๆเลยนะครับผมเมนูที่สองคะน้าหมูกรอบครับเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านเลยครับเป็นเมนูโปรดผมเลยครับออกไปข้างนอกนี่ต้องกินครับทุกวันครับผม
ใช่ค่ะ จริงเหรอคะ
แล้วก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับคุณ
โอ้โหเมนูนี้เป็นเมนูที่เบนชอบมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะไปร้านไหนนะคะเบนก็จะต้องสั่งไก่ผัดเม็ดมะม่วงนี่แหละค่ะ
เบนซ์ครับ ชา ครับผม ครับเมนูต่อไปครับเนื้อปลาทอดกระเทียมเมนูนี้ก็เด็ดไม่แพ้ใครเลยครับ
โอ้โหเด็ดมากเลยค่ะกระเทียมเขาเนี่ยนะคะสั่งออกจากเอ้ยสั่งมาจากต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ต้มข่าไก่เมนูนี้เนี่ยแม่เบนชอบมากเลยค่ะนี่เราต้องมาดูรูปร่างหน้าตาของอาหารกันนะคะอือหือ
โอ้โหน่าทานมากครับคุณเบนซ์ครับอืม ดูนะครับคุณผู้ชมอืม
น่ากินจริงๆเนื้อไก่ล้วนๆไม่มีกระดูกเลยค่ะ
โอ้โห เน้นๆเลยครับผม
น้ำกะทินี่สดมากเลยได้กลิ่นกะทิเลยนะคะพี่แก๊สคะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับผมแล้วก็เมนูต่อมานะครับผมข้าวสวยครับผมไม่ใช่ข้าวหล่อนะครับเป็นข้าวสวยครับ
อ๋อเป็นแสดงว่าข้าวเป็นผู้หญิง
ข้าวเป็นผู้หญิงเอ้ย
อ๋อ
นะครับเมนูสุดท้ายครับน้องเบนซ์ครับ
อันไหนเหรอคะ
ขนมทับทิมกรอบครับอยู่ตรงไหนครับ
นี่น่ากินมากพี่กัสดูครับทีมแบบเป็นเม็ดๆเลยค่ะโอ้โหกะทินี่
อื ม โอ้โหนะครับ
โอ้โหเราต้องลิ้มลองกันแล้วค่ะพี่กัสคะ
กินอันนี้เลยแล้วกัน <laughs> กินข้าวก่อนดิ พี่พี่ป่วงมากพี่เดินเอาหูฟังไปไว้ในห้องน้ำแล้วพี่ก็หาไม่เจอเลย แล้วพี่ก็ได้หยิบของไอ้มาริวมา ใช้หูฟังเล็กก็ได้วะ อ้าวเหรอ เนี่ย
ขอบคุณฟ้า ที่ทำให้เธอ ให้ให้ให้ขอบคุณฟ้าที่ทำให้ ไม่ได้ฝันไป
เออ ฟังไม่ได้ละ
อ๋อ พี่กัสไปไหนเหรอ
ฮะ
ไปไหน
เดี๋ยวเดินเลาะกันแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่กินข้าวกันน่ะ
เออกินเลยแป๊บหนึ่ง
บัดดี้ ปลาทอดกระเทียม ไก่ผัดเม็ดมะ Just be there, be there.
No one to play its features, showing how strong is better. Just beat it, beat it. เฮ้ยเดี๋ยวใส่แว่นบ้านก่อนใส่แว่นในบ้าน
โอ้ยเสื้อสวยมาก
เขาคงคิดว่าแบบเห็นเราถอดแว่นเขาก็แบบเออในเมื่อ
ให้ยืมดิ
ในเมื่อถอดแว่นได้พี่ว่าหนูใส่แว่นดำแล้วกันนะอย่าถอดเลย
โอ้โห รู้สึกว่ามันมืดเร็วมากเลยวันนี้
ไม่เป็นไรนั่งใกล้ได้แต่ว่าต้องปีกวิเวก
ปีกวิเวกแปลว่า
ต้องแบบว่า
เท่ใช่ไหมล่ะ
ไกลๆไม่ใช่เหรอ
หรอ
เออให้เราเรียกปีกวิเวกเหรอวะ
ถ่ายรูป
ไม่หมายถึงว่าแบบ
เขาบอกถ้าเพื่อนนั่งกันอยู่ตรงนี้
ไม่สนใจเพื่อนอะ
นั่งนั่งตรงนี้เราก็ต้องนั่งคนเดียว
บ้า
จริง
แค่นี้ก็
เดี๋ยวแกจะใส่อะไรของแกเยอะแยะแกไม่เอานี่ใส่นี่แล้วนี่ยกไปกินนี่เลยอ่ะ
ก็ชอบกินกะทิ ได้
มาเอาเนี่ยใส่นี่แล้วยกไปนั่งกินเลยถ้าจะ
ก็ชอบกินกะทิอ่ะเนอะ
ใส่กะทิเยอะขนาดนั้นนะ
อุ้ย
ใส่น้ำแข็งปะวะ น้ำแข็ง
อยู่ในช่องฟี มี
ช่องอะไร
ช่องฟี
น้ำแข็งของเขาเหรอ
ไม่นานละแต่ว่ามันแข็งมาก
ถ้าใครจะกินไม่ได้
อุ้ยกินเร็วจังเลย
อื
ไม่กินข้าวเหรอ
ม
รถ
เดี๋ยวเราขอเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน หอมมากอ่ะ
อืม
หอมเกินไปปะวะ
อ่ะ
หืม เอาเรื่องด้วย
เอา
เท่เกิน
นั่นไหนจะเอาแกไม่ไว้ช่องฟรีเหรอ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันแข็งนะ
ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะ
อะไรเนี่ย
น้องจ๋าคนด
ประหลาดสัมผัสพังเบาเอ้ยไม่ใช่อะไรเขาเรียก
ี สามน้อง จ๋า
อะไรวะ
จึงได้ปรารู้สึกว่าเพิ่งกินไปนะ
ก็เพิ่งกินไปเหมือนกัน
เออ
ตื่นคนแรกค่ะวันนี้
ไม่กินข้าวแล้วกัน
ตื่นกี่โมง ตื่นเช้าไหม
วันนี้พี่ตื่นคนแรกเว้ย นี่อะไรอ่ะ
ปลาทอดกระเทียมเหรอ
นี่แหละ
พี่บอกว่านิสัยไม่ดี พี่เรียนไปนั่งตรงโน้นเลย
นี่ใช้อะไรหยิบเหรอ
หยิบหยิบแบบพี่
ใช้มือเหรอ
อะไรคือข้าวโพดทอดอ่ะ
นั่นไงข้าวโพดแบบนั้นนะไม่
อันนี้เหรอ
นี่เหรออ้าว
เออ ไม่ใช่ข้าวโพดในนั่นนะ
อ๋อเป็นคิดว่าปลา
โอ้เรานึกว่าปลาทอดกระเทียม
ข้าวโพดทอด
อ๋ออันนี้ปลาเหรอ โอ้ยเนาะ
โอ้ย
คือข้าวโพดทอดที่เราเข้าใจกันคือข้าวโพด
ข้าวโพดแบบสุกแล้วอืมน่ากินจังอร่อย
หวานหวานเว้ย นี่มันคือข้าวโพดเล็ก
จะมาบินทบาทโปรดเจ้า
เราไม่รู้รสชาติจะเป็นไงด้วยไม่เคยเห็น
อร่อยอร่อย
อ่ะช้อนอันนี้ไปไหนวะ
แกกินแล้วเหรอแกนึกว่าปลา
กินแล้ว ไอ้ไอ้อยู่ในปากนะ
โคตร โคตรคิดไว้เองเลย
นิดเดียวพอ
อืมเขาเรียกว่าคิดไปเองก็มันคล้ายก้างปลาดูดิเนี่ยอันเนี้ย
ไม่มันคล้ายนี่เว้ยเบน
อันอันเนี้ยคล้ายก้างปลา
มันคล้ายปลาเงินปลาเงินทอด
โอ้ยหมูกรอบ
ปลาเงินคืออะไรอ่ะ
ปลาเงินคือเพื่อนปลาทอง
อ๋อ ตรงถาดพี่เป็นมาก
ตอนนี้นะครับ เอ เอฟ ของเรานะครับขาดสปอนเซอร์ อาหารเช้านะครับ
บ้าอาหารเช้าก็ต้องกิน
มื้อเช้าไง
มื้อเช้าต้องกินนี่ไงซีพี
มื้อเช้าต้องกินเวฟเหรอ
ใช่ ใครมาตื่นทำใครจะตื่นมาทำให้เราอะ ใช่เปล่า
เฮ้ย
แล้วหันมาทางเบนซ์เนาะ
ใช้พี่หันเข้าจานข้าวไงพี่กุศาห์หลบจากจานข้าวแล้วน้ำน้ำนี่คืออะไรหรอ
ขาไก่
ขาไก่ อ่ะทำไมมันมีสองถ้วยอ่ะ
เอ้ย
มันคือคนละแบบอ่ะ
เออว่ะ
แบบเดียวกันแบบเดียวกัน
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
ทำไมต้องมีสองอันเอ้ยนี่ไปตักอันนี้นี่
กินไงอ่ะเราไม่ได้กินข้าวอ่ะ ไม่กินข้าวเรากินแกงไม่ได้
หอมจัง
ที่ทำให้เธอมาสนใจ โจ๊กเกอร์ มานี้น่าจะ
ไอ้แพลวไปไหนอ่ะ
ออกกำลังกาย
โอ้โห สุดยอด
ถอดแว่นเราไม่ชอบเลย มันไม่รู้ว่าพี่โบ๊ทกำลังมองหน้าเบนซ์หรือมองอะไร มันอึดอั
แต่มองไม่เห็นตาพี่เหรอ
ด ไม่เห็น
ไอ้ทายตอนนี้มองมาอยู่
มองสิว เอาดีๆไม่ชอบ
มองอะไรวะ
<laughs> เขาเจอความรู้สึกตากล้องแล้วอ่ะ เหมือนเราตากล้องอ่ะแอบมาอยู่ในกระจกอ่ะ แล้วก็มองตากล้องแล้วไม่รู้เรื่องว่าตากล้องมองอยู่ กินหมดไหมเนี่ยมันกินไม่หมดนะไปใส่ทอดก่อน
เวลาดูกินน้อยมาก ต้องกินประหยัดนะ
นี่คือซอสพริกเหรอ
อืม พี่เบนนั่งโต๊ะเดียวกันได้นะใครไม่ต้องคุยกันเลย ถอดแว่นไปเอาแว่นสายตามาใส่เลยไป
ก็ขอให้พี่ใส่อย่างเงี้ย
เหรอ
เขาเขียบมากับเสื้อ ไม่ใส่อย่างเงี้ย
เอาลงมา วิกหน้า วิกหน้าพี่นัดอยู่พี่ซาร่ามาอยากเจอพี่ซาร่า
อ๋อ ใครมาสรุป
วิกหน้า
พี่พี่เกิดอ๋อบิ๊กหน้า
ทุกคนช่วยทำให้เบนได้เจอพี่ซาร่าด้วยนะคะ
ข้างนอกไง
เป็นนั่งไหน
แถวนั่งนั้นไปเลยรำคาญพี่โบ๊ท
โบ๊ทมอง
อึดอัด
แต่ตาวะ
อึดอัดนะ
เออ
พอมันนั่งนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาปอน ขำวะ เดี๋ยวมองตากันหน่อยดิพี่ไม่เอาจะมองตา
พี่จิมานั่งนี้ดิ
มาไม่เอา
เขาให้นั่งโต๊ะเดียวกันได้เหรอว่าห้ามคุยกัน
เขาบอกว่าปลีกวิเวกให้มาอยู่คนเดียวนี่เนี่ย
อย่างนี้แหละดีแล้ว ถ้าถ้านั่งอยู่อย่างนี้ก็อยากคุยปะ
อืม
อืม
นั่งคน
เหรอ
เขาบอกว่าเพื่อนอยู่ด้วยกันสังสรรค์กันอยู่ด้วยกันให้กันนั่งไกล
เดียวตัดปัญหา อุ้ยทับทิมกรอบ อู้ว้าว
อืม
อู้
บอกว่าทำตามแชทก็คือยอมแฮลเบย
เกี่ยวอะไรหรอ
ยอม ยอมให้ตบหัวปะ ถ้ากลัวพี่เช็คด้วย
เราไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่เธอแค่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เท่านั้นแหละ จริง
พูดอะไรอ่ะ
โห ข้าวโพดชุบแป้งทอด ผัดคะน้าหมูกรอบ โอ้เนื้อปลาทอดกระเทียม ต้มข่าไก่ เอ้า ทำไมต้มข่าไก่มีสองอันนะ ไม่ต่างกันใช่ปะ มันไม่ต่างกันใช่ไหมสองอันอะ
อาจจะต่างกัน ต่างกันมีคนละภาชนะ
ขอบคุณรีสอร์ทรีสอร์ทสองฝั่งคลอง
โอ้คุณคานผม
บัดดี้โอเรียนทัลริเวอร์ไซด์นะคะ
ผมโดนตาคัน
อยากตัดผมจัง
มัดดิ
รู้สิวดิ
มัดปะ มัดดิ
นี่จะบ้าตายกับสิวแล้วเนี่ย
มัดปะ ทับทิมอร่อยเวอร์
อร่อยจริงครับเทน แต่ของทอดกินไม่หมดอ่ะโอเค
บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ Little bit little more ขอน้ำตาลให้หัวใจหน่อย
ทับทิมกรอบนี้ต้องเก็บแบบบอกแค่นี้
จริงพี่ต้องเก็บจริง
จริงๆมันคล้ายๆนี่เหมือนกันเนี่ยมองถ้าเรามองเนี่ยดีเรานึกว่านี่บัวลอยแก้วอ่ะ
นี่แหละแต่ก็เหมือน
อืมหอมอ่ะ
Just did it.
ไม่พอกินหนึ่งคำดิ
หอมมาก
อืม ดีอ่ะ ฟินเฟอร์ จะไม่ให้หนูอ้วนได้ยังไง แม่กินข้าว
ถ้าพิมพ์กรอบเป็นผลไม้ค่ะผอม
ฮะ
เออบอกว่าเรากินทับทิมทุกวันเลย แต่เรากินแบบทับทิมกรอบ
จะร้ายเนาะ
มีน้ำแข็งให้ด้วยเหรอ
นี่
เยี่ยม
ไม่ใช่เสียงกรอบ
อ๋อ น้ำแข็ง
เสียงกรอบ กะทิอร่อยมาก
ไม่
เอาเก็บไว้ทั้งหมดเลยได้ไหมอะทับทิม
ได้เพราะเราจะเก็บ
น้ำพิมพ์กรอบเก็บไว้ได้ตลอด
ใครไม่ให้เก็บเราจะเก็บ
คือกินทุกวันจนหมดแน่นอนอะ
เดี๋ยวพี่เขาก็เอาไปเก็บเพราะว่ามีอันใหม่
จริง
ตอนนี้อย่างนี้ทำไงหรอ
แบ็คทูเอ้ย
เจ็บท้อง
ใช่ปะ
ๆเทมปุระ
พี่หยางเบียร์
ใช่ไหม ข้าวโพดชุบแป้งทอด
ข้าวโพดกับพี่
พี่วิทย์
วิทย์ ชอบพี่ถังเบียร์มากอยากเจอ
ชอบพี่วิทย์
ชอบพี่วิทย์ด้วยแต่ชอบพี่ถังเบียร์
ใช่ชอบด้วย
พี่วิทย์ตอนนี้ตั้งแต่ประถมแล้ว
เออที่เขาร้องเพลงเลยนะ
เหรอ พี่วิทย์ไฮเปอร์นะ
ถ้าฉันเคยเลว
แล้วแหละ
แรก
แล้วเธอ
อันนี้พี่วิทย์จะร้องเพื่อชีวิตแล้วเหรอครับ
ตอนนี้แฟนคลับเบนซ์เข้าแถวรับถุงยางชีพกัน
ชอบมากไก่ผัดเม็ดม่วง เม็ดมะม่วง
เหลือ
หมดตังค์ไง
กินมาม่ากันแล้ว
ทำไมอ่ะ
แฟนคลับเบนซ์ ไม่เข้าใจเหรอ
โหวตกันหมดไง
อ๋อโหวตหมด
ยากตรงไหนเนี่ยพี่
เอาเหรอนึกว่าไม่นึกว่าแถวบ้านน้ำท่วมอะไรเงี้ย ไม่รู้เรื่องเหรอ
มันต้มข่าไก่อร่อยจังเลย
ไม่อร่อยนะ
ต้มข่าไก่
อะไรอ่ะ
ชอบคะน้าหมูกรอบ
อืม ได้กินปะ ไม่ชอบเหรอ
ไม่ได้กินข้าว
อืม ที่แบบแบบ
อ๋อคุณไม่กินข้าวไปไม่กินต้ม
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
ถ้าเป็นต้มกะทิถ้ามันพี่กินข้าวพี่ไม่กินข้าวพี่ไม่กินต้มกะทิ
อืม
กินเฉพาะต้มยำแบบไม่ติด
นี่คือเนื้อปลาทอดกระเทียม
ทำไมพี่ไม่กินข้าวอ่ะ
พี่กินข้าวไปแล้วตอนเช้า
อืม สองฝั่งฟองนะคะทุกคน อร่อยมาก
อยากชิมเฉย
ตอนนั้นที่เขาเอาเลือดช่องมาใช่ไหม
ใช่เหรอ
เลือดช่องเหลืออะไรที่มันจะทิกะทิสักอย่าง
ผมชอบต้มข่าไก่ด้วย
ตอนเย็นๆอ่ะ
เขามาเฉพาะตอนนี้วันอาทิตย์
อือหือ
มันมีวันหนึ่งที่ครูแดนมากินด้วยอ่ะ
ตอนนี้
ที่มี กะทิกะทิอ่ะ ใช่ไหม
เด็กสตรี
อืม สงสาร
ความหมายเพลงทั้งสองเพลงอ่ะจะคล้ายๆกัน
เหรอ
ของเรานะ
ความหมายว่าอะไร
อืม ของเราก็คือแบบ ไอเพลงอย่างนี้ไม่ยากเราก็คือแบบแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีก็รู้แล้วไม่ยากหรอกก็แค่ฝึกพูดคำว่าไม่เวลาแฟนกลับเก่าเอ้ยแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีอ่ะ
อืม
แล้วก็ พอเพลงที่สองก็คือ เอ่อ อะไรนะเพลงอะไรวะ
ภาษาอังกฤษ
Hot and Cold Hot and Cold อ่ะ เอ่อมันว่าเธออ่ะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็บอกว่าใช่เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ใช่อะไรเงี้ย เธออยากไปจากฉันเอ้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณว่า ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่แบบ
น่าซื่อใจคด
ภาคใต้ฝนตกหนัก
อร่อยจัง
อืม คนนี้ใต้บีบีสี่สิบอะ วันนี้พี่เขาทำมาให้ แล้วเป็นต้องถามว่าใครแล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้บอก
ไม่เห็นมีป้ายแพรเบนซ์บ้างเลย
แต่ก็มีคนตะโกนนะ
เออ
อืม
อืม
ดังเวอร์
แต่ได้ยินได้ยินดังมากจริง
น้อยใจเหรอ
เราเห็นเราเห็นพี่เขาเอาป้ายชื่อ เธอกับป้ายเรามาต่อกัน
อืม
มันต่อกันบนล่าง
ว่าอ่า
แพรเบนซ์แล้ว จบ โอเคพี่ประหยัดตังค์ไม่เป็นไรเอาตังค์ไปโหวตหนูดีกว่า
เออ
ไม่ต้องทำป้ายเพิ่มแล้วก็ได้นะคะ เอาหนูไปทันเดอร์โดมดีกว่า
อุ้ย พี่พี่ขอไปไม่ได้เหรอ
ลำพังลำปางหนาวมาก
หื
พี่ขอไปไม่ได้เหรอ
ทำไมอะพี่ พี่ก็ไปแย่งกับพี่ผู้ชายเอานะต้องมีที่ให้ผู้หญิงบ้าง
อะไรหรอ
ไม่มีที่ให้พี่กับผู้ชายอ่ะ
<laughs>
พี่จะไปสู้ไง
ใครบอก
แน่พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทอาจจะเป็นม้ามืดตอน สองอาทิตย์สุดท้าย มาแรงแซงหน้าทุกคน
เออดีเหมือนกันกำลังหาเพื่อนกินอยู่เอาไป
ไม่ไม่จะเอาซอสเฉยๆพี่เกียจลุกไม่เอาในตู้เย็น โอเค บัดดี้สรุปมันชื่อสองพังคองหรือชื่อบัดดี้วะเนี่ย บัดดี้โอเรนทัล
โอ้
อืม
โอ้โห พี่โกงว่ะ
สาวสองสาวเต้นในห้องน้ำวันนี้บ้าหลุดโลก
อืม เห็นด้วยเหรอ
ตอนเช้าเขาเอาเสียงใครไปปลุกบ้าง
เห็นพี่โบ๊ท
นิสัย
โมโหมากพูดเลยจริงพี่
แค่คำแรกก็ตื่นเลย
อืมทรมาน
คำว่าอะไร
เขาเสียงออก
คือไม่
ก่อนที่จะเข้าอันเนี้ย
มาถึงตรงเนี้ย ยืนอยู่นี่ยังได้ยินนะ
ก่อนที่จะเข้า
เจ้าคนไม่อายหืมลุกเลยอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ สุดยอดจริง
ก็เขาบอกให้พี่ปลูกพี่ก็เลยปลูกวิธีนี้อ่ะ พี่บอกได้งั้นเดี๋ยวบอกให้พี่ทีมงานเอาเสียงผมไปปลุกน้องนะ
ๆ
พี่ยืนตรงนี้พี่ยังได้ยินอ่ะ ได้ยินชัดอะแล้วคิดสภาพคนอยู่ในห้อง มันดังมาก
โคตร
ฝากบอกลุงด้วยว่าพี่เมย์บ่นคิดถึง
อ๋อ ลุงเล่นโซเชียลไม่ได้หรอ
เดินได้
อืม
ผมชอบฝากกันอย่างนั้นแหละ
อืม
ฝากดูแลเบนจิด้วยพี่ก็บอกว่าเบนจิเป็นอะไรครับ
เออเหมือนกันเลยฝากดูแลเป็นติด้วย
พี่ถามเบนจิเป็นอะไรครับ
นี่คือมีคนบอกพี่พี่เบนร้องไห้เหรอ
ใช่
แล้วเราเข้าไป ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ลองนะแต่มันแปลกๆกันดู
บอกคืออะไรอยู่ เดี๋ยวไว้ค่อยถาม นางคารนั่นแหละ
เบ๊มีคู่จิ้นเยอะจังจะชูนั้นเนี่ย คู่จิ้นอะไรก็เล่นกันปกติให้เขาจับเอง
เบนเล่นไปทั่วไง
อือเหมือนโดนด่าเลยอ่ะ
ไม่ได้ด่าไม่ชมนะเนี่ย
โอ้โห
อืม
อร่อยจัง
เราลืมทำกันบ้านครูหมออ่ะ
ทำไมอ่ะ
ห้าคำแรกให้เคี้ยวแบบช้า
เราลืมเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำเลย
อู้
แต่ทำแอปแบล <laughs> นี่ทำแอปแบลอยู่เหรอ ถ้าทำแอปแบลว่ามันต้องแบบนี้ป่าวะแก มันแบลใช่ปะ
สนทุกแชท
ก็อ่านไปก็มันตลกดีก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า
อ๋อ
คนที่อย่างนี้มันตลกเว้ย ว่าแอปแบลเป็นแบบนี้ คือถ้าชุดมันไม่เป็นอย่างนี้มันก็ไม่วะ เอ้ยมัดผม
อาจจะมัดแกะหรือเปล่า
เออ เออว่ะ ไม่แคร์
ไม่แคร์อะ
ไม่ต้องพูด
แบลต่อไป
ไม่ต้องพูด
ไม่แคร์
ไม่แคร์
เบื่อคำว่าไม่แคร์แกมาก
คิดในใจพอ
เอ๊ะ
ไม่แคร์ จะไปนั่งบ่นคนเดียว
ก็เหมือนคน เหมือนคนตาบอดนะ
พูดไม่เอาไม่อยากมองเลย
ใช่ป่ะ
มันสะท้อนตัวเองอ่ะมันแบบ
ไหน
มันมองไม่เห็นตา
รู้ป่ะว่าเป็นมองอะไรอยู่
ไม่รู้
เออ ไปดีกว่าเอ๊ะ
ต้มข่าไก่อร่อยมาก
ตึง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  วันนี้ไม่รอเลยเลยรอนั่นอย่างเดียว รอดู
อะไร
รอดูเพลงรวม
มีลิงรวมด้วยเหรอ
เอานี่ร้านเอง
อ๋อ
อยากดูมันเป็นยังไงตลกไหม
กินด้วยกันดิแพรวอย่าไปตักใหม่เลย เดี๋ยวถ้าเรากินหมดคนเดียวเราต้อง
ใช่
เออเอาจริงเราก็กินได้อะ แต่เราว่ามันไม่ควร
ถึงเป็นไร
ไม่เอา อยากเห็นแพรว